กลับสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
กราบนมัสการด้วยนะคะพระอาจารย์วันนี้มีข่าวดีมาบอกก็คือทะเลใบกลางนะคะสีแก่นตอนนี้สินค้าพร้อมส่งแล้วถ้าเกิดท่านไหนนะคะที่รออยู่สำหรับทะเลใบกลางเนี่ย สีแก่นขนุนสามารถสั่งซื้อวันนี้ได้เลย
ค่ะเพราะว่าสินค้าเราเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
เพิ่งมาแบบยังอุ่นๆยังมาแบบยังอุ่นๆนะคะก็แต่ว่าสำหรับท่านที่รอสีกลักสีเข้มเนี่ยก็ยังเป็นวันที่19เหมือนเดิม
<laughs> ใช่ เพิ่งคลอดมาใหม่ๆใช่ค่ะ
นะคะพอดีสีนี้เขามาก่อน <laughs> น้องเขารีบนะคะแต่บอกก่อนเลยว่ามาจำนวนจำกัดมากๆราคาทะเลกลาง 2,000 บาทฟรีค่าจัดส่งนะคะก็คือชำระกันเป็นแบบโอนแล้วก็จะจัดส่งให้ตามลำดับการโอนก่อน
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะรอบนี้นี่หลายๆท่านนะคะรออยู่จริงๆเพราะฉะนั้นนี่ก็คือต้องตามลำดับเนาะคุณป้อม
ค่ะคุณแปลกเพราะว่า
คือของมาน้อยอ่ะ
เขามานี้พระอาจารย์ท่านสั่งเยอะมาก
คนที่รออยู่ก่อนสีแกนก็จะได้ก่อน
ได้ก่อน
นี้เรามาพูดถึงตัวนี้กันหน่อยดีกว่ามีพระอาจารย์หลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับตัวทะเลใบกลางอันนี้ว่าใส่บาตรยังไง
ค่ะ
ใส่บาตรได้กี่นิ้วแล้วมันเป็นลักษณะไหนกันแน่อันนี้เราเข้าใจเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะใช้เป็นตัวย่ามบาตร
อืม ค่ะ
อาจจะของเราหรืออาจจะของร้านอื่นๆอันนี้ไม่ทราบอยู่แต่ว่าลักษณะเนี่ยเขาจะคนละลักษณะกันเลยกับตัวทะเลตัวทะเลเนี่ยอย่างที่เห็นในวิดีโอนี้นะคะเขาจะเป็นทรงกระบอกนะเขาจะเป็นทรงกระบอก ออกแบบมาสำหรับใส่บาตรโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องให้ดูกันละเอียดนิดนึงเพราะว่ามีพระอาจารย์ท่านสอบถามเข้ามาว่าบางทีเห็นแต่รูปบางทีนึกภาพไม่ออกเนาะคุณป้อมว่าเอ้ยมันเล็กหรือเปล่าใบกลางเนี่ยมันจะไปใส่ได้ไหมนะคะทีนี้ก็เลยเดี๋ยวให้ติดตามชมกันกับเราไปเลยละกันเนาะอ่ะจะเริ่มจากที่ขนาดของเขาก่อนคุณป้อม
ค่ะ ค่ะ
ขนาดนะคะของทะเลใบกลางนะคะความสูงของเขาความสูงเนี่ยจะวัดจากบริเวณด้านบนนี้นะคะ
ค่ะ
ยาวลงมาจนถึงตรงนี้อ่ะจากมือขวาของแป้งนะจนมาถึงมือซ้ายของแป้งตรงนี้คือสูง18นิ้วนะคะตรงนี้คือสูง18นิ้วเส้นผ่านศูนย์กลางของเขาคือบริเวณด้านบนตรงนี้
ยาว นี่ค่ะ
เส้นผ่านศูนย์กลาง
12 นิ้ว
12นิ้ว รุ่นนี้เนี่ยใส่ได้ถึงบาท9นิ้วเส้นผ่านศูนย์กลางคือแบบไหนอันนี้พระอาจารย์บางท่านสอบถามเข้ามาบางท่านเนี่ยยังไม่เคยวัดเองก็อาจจะงง
ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะเส้นผ่านศูนย์กลางด้วยความที่ว่ารูปเนี้ยเขาเป็นรูปวงกลม
ใช่ค่ะ
เนาะถ้ามองจากด้านบนอ่ะอันนี้เราให้ดูจากด้านบนเนาะอันนี้ให้ดูจากด้านบนจะเป็นทรงกลมแต่ถ้าดูด้านนี้เขาเรียกทรงกระบอกโอเคนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะให้ดูด้านบนก่อนเวลาเรียกความสูงความยาวหรืออะไรก็แล้วแต่ของรูปวงกลมเนี่ยเวลาวัดเราจะเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางแปลว่าคุณป้อมจับแบบ
เส้นผ่านศูนย์กลาง ค่ะ
แปลว่านี่คือวงกลม เมื่อเราลากความยาวจากบริเวณซ้ายสุดลากผ่านมาถึงขวาสุดอันนี้เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผ่านศูนย์กลางของทะเลใบกลางอันนี้นะคะยาว12นิ้ว ซ้ายมาขวา12นิ้วไม่ว่าจะวัดมุมไหนมามุมไหนเนี่ยมันคือ12นิ้วเพราะเขาเป็นรูปวงกลมอย่างนี้เนาะอันนี้อธิบายเรื่องเส้นผ่านศูนย์กลางก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวทะเลใบกลางอันนี้ความสูง ตรงนี้ถึงตรงนี้คือ18นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลางจากซ้ายไปขวาตรงนี้คือ12นิ้วเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาให้ใส่ได้ถึงบาตรขนาด9นิ้วทีนี้บางท่านถามมาอีกคุณปอมว่าใส่ยังไงแล้วมันจะเข้าไปอยู่แบบไหนอันนี้พามาดูกันเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือด้านนอกก่อน ด้านนอกเขาจะเป็นทรงเหมือนเป้อย่างนี้เขาจะมีกระเป๋าด้านนอกอยู่ตรงนี้นะคะมีซิปให้ด้วยซ่อนซิปอยู่ตรงนี้นะ ฝั่งไหนเลยฝั่งนี้อ่ะซิปเป็นซิป YKK อยู่แล้วนะรุ่นนี้ทนก็คือมีกระเป๋าด้านนอกมาให้ตรงนี้นะคะมีกระเป๋าหน้ามีกระเป๋าหน้า กระเป๋าหน้าตรงนี้1ใบ มีกระเป๋าข้างซ้ายอีก1ใบ
นี่ค่ะ
กระเป๋าด้านขวา อีก1ใบ รวมกระเป๋าด้านนอกทั้งหมด3ใบ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกระเป๋านอกนะด้านหน้า1ด้านซ้าย1ด้านขวา1อ่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านบนเมื่อเปิดออก เรามีหัวซิปมา2หัวตรงนี้เราล็อกตรงกลางเอาไว้ให้เพื่อให้ถนอมซิปนะอ่ะเปิดเลย เปิดมาเสร็จปุ๊บให้ดูข้างใน จะเป็นโล่งๆแบบนี้อันนี้คือไม่ได้ใส่ของอยู่นะคะจะเป็นโล่งๆอย่างนี้เป็นทรงกลมที่เหมาะกับการใส่บาตรได้เลยไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมันจะยัดลงไหมมันจะยังไงตัวนี้ใส่ได้ถึงบาตรขนาด9นิ้วเพราะเส้นผ่านศูนย์กลางเขาลากจากตรงนี้มาตรงนี้หรือจะนี่จะนี่ลากตรงไหนก็ได้เส้นผ่านศูนย์กลางคือ12 นิ้ว
ใช่ค่ะ
วิธีการวัดบาตรพระอาจารย์ก็คือสมมติว่าอยากรู้ว่าบาตรตัวเองจะใส่ได้ไหมก็ให้ลองเอาบาตรมาตั้งดูแล้วก็
วัด
วัดเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ดูนะคะถ้าไม่เกิน12นิ้วใส่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวป้อมจะเอาบาทมาทำวัดให้ดูดีกว่าไหมคุณแม่
แต่ถ้าให้เราพูดก็คือเราจะเรียกว่าบาตร9นิ้วใส่ได้ ได้
ขออนุญาตนะคะ
บาตรอยู่นี่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเอาตลับเมตร
อ่ะ อันนี้นะ อันนี้คืออธิบายเรื่องใส่บาตรก่อนเพราะว่ามีพระอาจารย์หลายท่านยังไม่เคยเห็นสินค้าจริงก็จะยังแบบว่าเอ๊ะมันใส่ได้ไหม
ใช่นี่ค่ะ
วิธีวัดอันนี้เราบาตรลูกเล็กแต่เราสาธิตให้ดูว่าเวลาวัดบาตรก็คือวัดแบบนี้
ค่ะนี่ค่ะ
ก็จะวัดจากซ้ายไปขวาอย่างนี้
อันนี้ก็คือ7นิ้วค่ะบัตรประมาณ
อันนี้มันลูกเล็ก
ค่ะประมาณ7นิ้วครึ่งนี่ค่ะ
แต่ถ้าบาตร9นิ้วใส่ได้นะคะเพราะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเขาทำเผื่อมาให้แล้วตั้ง12นิ้วด้วยซ้ำ
12ค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็เอาบัตรเข้าไปเลย
วิธีใส่ก็ใส่ไปเลย เป็นทรงกลมใส่ง่ายแน่นอน
ค่ะ
ใส่ไปเสร็จปุ๊บบริเวณด้านก้นเดี๋ยวขอให้ดูก่อนอันนี้คือตอนที่เรายังไม่ยื่นขาบาตรออกมาสำหรับพระอาจารย์ท่านที่ไม่ได้กังวลว่าจะต้องยื่นขาบาตรมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็สามารถที่จะทำก็ใส่ไปแค่นี้แหละ
ค่ะ
ได้เลยก็ยังเหลือพื้นที่ทีนี้พระอาจารย์ถามมาอีกถ้าใส่เข้าไปแล้วยังจะเหลือที่อีกเท่าไหร่ วิธีการก็ง่ายๆตรงนี้เราสูง18นิ้วจากตรงนี้ถึงตรงนี้สูง18นิ้วเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็อาจจะวัดบาตรของตัวเองว่าความสูงมีเท่าไหร่จะทราบละว่าบริเวณด้านบนพื้นที่ที่เหลือเนี่ยสามารถเอาไปใส่ข้าวของอื่นๆได้อีกสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือประมาณ6นิ้วครึ่งค่ะใส่ไปแล้ว
อันนี้ ตัวนี้สูง6 นิ้วครึ่งประมาณนี้
ค่ะ
นี่ก็จะกะได้ง่ายขึ้นแล้วว่าข้าวของที่เหลือเนี่ยจะสามารถใส่พอไหมใส่แล้วโอเคหรือเปล่าแต่ว่าถ้าใช้บาท9
ใช่
นิ้วบ้างการันตีว่าใส่ได้แน่นอนนะคะอ่ะใส่เข้าไปเนี่ยทีนี้ก็ยื่นขาบาทให้ดูกันเลยดีไหม
ค่ะแล้วบางท่านก็
เราใส่บาตรเข้าไปแล้ว
ใช่ค่ะบางท่านก็จะมีขาบาทด้วยใช่ไหมคุณแป้งก็จะใส่ขาบาทเข้าไป
ใช่ ก็ใส่เข้าไปแล้วถ้าจะมีของอย่างอื่นก็ใส่เข้าไปได้อีกแต่ถ้าไม่มีก็ปิดเลย
ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะวิธีการยื่นขาบาตร ตอนแรกเป็นย่ามอย่างนี้นะ
ค่ะ
พลิกด้านล่างขึ้นมา
แล้วก็
เปิดซิปออก
เปิดซิป นี่ค่ะเปิดซิปออกปุ๊บก็จะเป็น
เปิดซิปออกอ่ะก็จะเป็นลักษณะนี้อ่ะ
นี่ก็
เราจะมีผ้าตรงนี้เอาไว้ให้อยู่แล้วตรงนี้เอาไว้ยึดขาบาตรอ่ะใส่ขาบาตรเข้ามาจ้ะ ใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บเรามีเชือกให้แล้วเรียบร้อย ก็ให้ผูกเชือกแบบนี้เลยผูกเชือกแบบนี้ นะคะ ให้เรียบร้อยอ่ะถ้าทำท่านเดียวไม่มีคนช่วยจับก็คว่ำเขาลงอย่างนี้เลย นะคะ
นี่ค่ะ
นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วผูกแบบนี้ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแล้วส่วนฝาค่ะคุณแป้ง
ผูกเสร็จ ฝาเราปล่อยอย่างนี้ดีไหม
<laughs> ไม่สวย
อ่ะไม่ดีไม่สวยวิธีการให้พับเก็บเข้าไปที่ช่อง Dharmajohnคิดมาให้แล้วว่าเราเก็บเข้าไปดีกว่านะคะเราก็พับ
นี่ค่ะ เนี่ยถ้าใครรีบๆก็สามารถเนี่ยค่ะ
ถ้าพับสวยไม่สวยไม่ว่ากันใส่เข้าไปก่อน
เรียบร้อย
ใส่เข้าไปเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเอาตัวฝาบาทเมื่อสักครู่นะคะใส่เข้าไปแล้วนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้คือด้านหลังนะ ทีนี้เราก็พลิก
กับ
ปึ๊บ พลิกมา พลิกมาขาบาทเขาก็จะอยู่ด้านล่าง วาง จากนั้นก็เปิดแล้วใส่บาตรได้เลย
ใส่บาตรแล้วก็สามารถใส่ของ ถ้าเขาใส่ของเยอะๆจะเป็นแบบทรงแบบเต็มจะสวยนะคุณแป้ง
ใช่
เดี๋ยวป้อมใส่ของดู
เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ก่อน
นี่ค่ะ
เมื่อใส่บาตรเข้าไปขาบาตรที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่เขาก็จะอยู่อย่างนี้ บาตรด้านในจะเป็นลักษณะนี้ จับไปให้แล้วค่ะ บาตรด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้ทีนี้เนี่ยตัวนี้บาตรเขาไม่ใหญ่เนาะพื้นที่ก็เลยเยอะทีนี้ความสูงของบาตรแต่ละพระอาจารย์ท่านก็จะไม่เท่ากัน
ค่ะ ใช่
อันนี้ต้องแล้วแต่ในเรื่องของความกว้างเราการันตีว่าใส่ได้แน่นอนอันนี้ของแป้งใส่ไปให้ดูง่ายๆอย่างนี้
นี่ค่ะ
ยังเหลือพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งเราใส่ของอย่างอื่น
ค่ะเดี๋ยวป้อมจะใส่ของเข้าไป
อันนี้ด้านหน้าด้านข้าง ด้านหลังจ้ะนะ
นี่ค่ะ
สมมติว่านี่คือข้าวของทั้งหลาย
ค่ะนี่ค่ะข้าวของ
ยัดเข้าไปเลย
นี่ค่ะ
จริงๆแล้วนี่คือผ้ามุ้งของเราเองด้วยความที่เราเป็นโรงงานเนาะเราก็จะมีทุกอย่าง
ใช่
<laughs> อันนี้ก็คือตีต่างสมมติว่าอาจารย์ท่านอาจจะใส่
ของเยอะค่ะผ้าจีวร
ผ้านะใส่ อาหารแห้งอย่างนี้นะเผื่อบางทีธุดงค์เข้าป่าลึกๆอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็มีที่ญาติโยมถวายมา
ส่วน ข้างๆนี่ก็สามารถใส่ขวดน้ำได้นะคะ
ปิดเลยค่ะ อันนี้สมมุติว่าใส่ของแบบเต็มแม็ก ใส่เต็มที่ใส่เต็มเอียด ทะเลกลางเนี่ยจะจุ 34 ลิตรนะคะเฉพาะตรงทรงกระบอกที่ว่าเนี่ยจุ
ใช่
34 ลิตรเพราะฉะนั้นก็คือรวมแล้วรวมบาทรวมข้าวของทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นลักษณะนี้
นี่ค่ะ พอเราใส่ของเข้าไปก็จะเต็มดูสวยงามอะค่ะนี่ค่ะ
ใช่
นี่
เป็นแบบนี้
ก็เดี๋ยวป้อมจะสะพายให้ดูใช่ไหมคะแฟน
โอเคเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ทะเลกลางเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาเป็นทรงไม่สูงเป็นทรงกว้างนะคะเหมาะสำหรับท่านที่ไม่สูงมากหรือสัมภาระไม่เยอะมากนักนะ แต่ที่ว่าไม่เยอะมากนักเนี่ยก็ได้ถึง34 ลิตรเลยนะ
ใช่
ก็สะพายแล้วก็ใส่สายรัดเอวให้เรียบร้อยอ่ะหันไปได้เลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะแล้วก็ดึงให้กระชับให้เหมาะกับสรีระเรา
นี่
มีสายบ่าเอาไว้ให้ที่ใส่โฟมนุ่มๆมาให้แล้วเพราะฉะนั้นก็คือกระจายน้ำหนักได้อย่างดีซ้ายขวานะคะไหล่เราเวลาเดินไปเนี่ยมันก็จะกระจายน้ำหนักทำให้ไม่ปวดเมื่อยอ่ะหันด้านหลังให้ดูหน่อยค่ะ
เรียบร้อย ค่ะ
อย่างนี้ ด้านหลังเลยค่ะ เมื่อสะพายไปแล้วด้วยความที่ว่าเขาเป็นทรงสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขาบ่าก็จะไม่ได้ยาวลงมาด้านล่างมากนักสำหรับบางท่านที่กังวลอยู่ว่าถ้ามันยาวมากๆแล้วเดินจะตีขาไหมอย่างนี้นะคะก็จะไม่รุ่นนี้อ่ะหันข้างให้ดูหน่อยค่ะ อ่ะเป็นลักษณะอย่างนี้นะอันนี้คือมาเปิดด้านในให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าสำหรับท่านที่อยากดูรีวิวละเอียดเนี่ยจริงๆเรามีวิดีโอแยกด้วยก็สามารถทักกันเข้ามาได้ว่าอยากดูตัววิดีโอเพิ่มอีกหรือดูแค่ตรงนี้แล้วเข้าใจแล้วหรือมีคำถามสามารถพิมพ์ถามมาในช่อง
ค่ะ
inbox ได้เลยว่าอยากดูตรงนี้ตรงนี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยได้นะคะเพราะว่าเชื่อว่ามีอีกหลายท่านที่อยากทราบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าบางท่านเขาอยากยังไม่เห็นสินค้าจริงใช่ไหมคุณแป้ง
ใช่จะนึกไม่ออกว่าคืออย่างไรนะคะก็สำหรับทะเลกลางนะมี2สีนะคะสีแก่นขนุนตัวนี้นะสินค้าเข้าแล้วพร้อมจัดส่งจากร้านเราแล้ววันนี้เลยนะคะแต่สินค้ามาจำกัดมากๆมาไม่กี่ใบเท่านั้นเองแล้วเช้านี้มีพระอาจารย์ทักมาสอบถามแล้วออกไปหลายใบแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านไหนที่จะใช้นะคะแนะนำว่าให้รีบโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยราคาทะเลกลาง 2,000 บาทฟรีค่าจัดส่งนะคะจะได้คุ้มๆแบบนี้ไปเลยผ้าเป็นผ้ากันน้ำซิปเป็นซิป YKK สำหรับรายละเอียดที่มากกว่านี้อยากจะทราบสเปคที่มากกว่านี้สามารถทักมาสอบถามเพิ่มได้นะคะมาจำกัดท่านไหนรีบใช้แจ้งเลยส่วนสีกลากเข้ามาวันที่19สามารถจองได้แล้วตั้งแต่วันนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าสินค้ามาเนี่ยก็จะทยอยส่งออกให้เลยนะคะ
ค่ะก็ใครที่สนใจคือสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะก่อนที่สินค้าจะหมดจะรออีกทีคือปีหน้านะคะใช่
ปีหน้า แต่สำหรับท่านที่จะต้องใช้ตอนนี้เลยแล้วก็มี plan จะเดินทางอยู่แล้วหรือว่าจะไปธุดงค์ไปจาริกตั้งแนะนำให้จองเลยเพราะว่าทะเลกลางเนี่ยเขาจุมากถึง34ลิตรใส่บาตรได้ถึง9นิ้วแล้วก็เป็นลักษณะทรงสั้นทำให้เดินสะดวกใส่ข้าวของสะดวกนะคะอ่ะ ราคาก็ดีมากๆเพียง 2,000 บาทแต่ว่าคุ้มมากใบนี้ใช่
นี่ค่ะถ้าเราใส่ขาบานลงมาก็คือสามารถตั้งได้เลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ไม่ได้ต้องการที่จะยื่นขาบาทก็ไม่ต้องเอาออกมาก็ได้
ค่ะ ใช่ก็สามารถตั้งได้ค่ะเพราะว่าทรงเขาก็จะเป็นทรงกระบอกอยู่แล้ว
ใช่จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะเราสองคนจากร้าน Dharmajohn นะคะจะมาแวะมาแจ้งนะทะเลกลางตัวนี้สินค้าพร้อมส่งแล้วสำหรับพระอาจารย์หรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่มีแพลนจะใช้สำหรับเดินทางนะคะสามารถที่จะทักสอบถามเข้ามาได้แล้วราคา 2,000 บาทมี2สีสีแก่นขนุนแล้วก็สีกลักเข้าวันที่19สีนี้พร้อมส่งแล้วนะทักเข้ามาได้เลยเราจะส่งออกตามลำดับการโอนชำระเงินสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนแล้วถ้ามีคำถามเข้ามาพิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราจะรีบมาตอบกันให้ทันทีแน่นอนนะคะวันนี้นะคะแป้งนะคะ
ค่ะ ป้อมนะคะ
เราสองคนกลับนมัสการแล้วก็กราบลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ